หนูทำข้าวโพดกันได้พี่
รังสวยจังเลย ทำข้าวโพดจะไม่ได้ดีเลย ก็ได้ฝักดิ
นั่น จบ
มาด้วยกันหน่อยเดียว
ใช่พี่ ตอนนี้มันอยู่กันในรังไงพี่
เนี่ยมัน ตอนนะบอกมันไม่
ตอนเนี้ยมัน
โอ้ ตอนนะบอกมัน
ดูในที่โทรศัพท์ก็ไม่ให้ไปเอามัน
เออ
3,000 แล้ว ขายไปครึ่งราคา
ก็เนี่ยขายไม่ได้ไป 1,700
มันเก่งมากเลยเนาะพี่เนาะ มันเก่งเนี่ย มันทำมัน นกก็ที่เห็นไหมเนี่ย สวยจังเลยเนี่ย
โอ้โห เราไม่ต้องอะไรแล้ว แค่มีสติปัญญาอย่างมันนี่ก็ใช้ได้อะ
นั่นน่ะสิ
มันเริ่มดูแต่มัน
มันสอด มันสานด้วยนะเนี่ย
มันละสวย แล้วก็ออกลูกอีกปลึกแล้วอะ ทำลูกแล้ว
แล้วเวลาหนูหยอดกระโพดก็มากินกระโพดแล้ว
มนกลับหลัง เราออกเรื่องเข้าออก ต้องง้างปะ